กำหนดให้ a มากกว่าหนึ่งนะครับ แล้วก็มีนิยามตัวนี้ อ่า ถ้าถ้าหนึ่งส่วน แอล หนึ่ง จงหาค่าของ a อ่ะเรามาลองดูก่อน ตัวนิยามตัวนี้นะครับ เราจัดรูปให้มันดูดีขึ้นก่อนเวลาคิดจะได้ง่ายขึ้นนะ โอเคสองกำลัง n แล้วก็เปลี่ยนกำลังนะครับ เป็นหนึ่งส่วน n แบบนี้ นะ ถ้าเกิดกำลังอยู่ตัวด้านล่างเนี่ยเวลาไว้ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นตัวส่วนใช่ไหมครับ นะก็จะแล้วก็ตัวกำลังด้านบนเนี่ยเวลาไว้ด้านหน้าก็จะกลายเป็นตัวเศษ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเอาหนึ่งส่วน n แล้วก็กำลัง n ที่อยู่บนสองเนี่ยไว้ข้างหน้าแล้วเนี่ย มันก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วน n กำลังสองแบบนี้ แล้วก็จะมีค่าของ log แล้วก็ a อ่ะโอเคครับ แล้วเรามาหากันว่า แอล หนึ่ง แอล สอง เนี่ยมีค่าเท่าไหร่ ก่อนที่จะไปเขียนเส้นหนึ่งส่วนใช่ไหมครับ เพื่อความง่ายเนาะ อ่ะลองดูก่อนนะครับ แอล หนึ่ง ก็มีค่าเท่ากับ หนึ่งส่วน หนึ่ง กำลังสองใช่ป่ะ แล้วก็ log สอง เอ โอเค แอล สอง นะครับ แอล สอง ก็มีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสองกำลังสอง แล้วก็ log สอง เอ นะครับ แอล สาม ก็เท่ากับหนึ่งส่วนสองกำลังสามแล้วก็ log สอง เอ โอเค พอเราได้แล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเราแค่แทนค่า n ไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะไปเป็นกำลังของตัวด้านล่าง นะครับ โอ้ไม่ใช่สองนะครับต้องเป็นหนึ่งส่วนสามกำลังสอง อันนี้ขอโทษทีนะครับ เป็นหนึ่งส่วนสามกำลังสอง โอเคนะ อ่ะ งั้นเรามาลองแทนค่าไปเลยนะครับ ถ้าเกิดเป็นหนึ่งส่วน แอล หนึ่ง ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งส่วน log สอง เอ นะครับ แล้วก็บวกกับ สองกำลังสองส่วน log สอง เอ นะครับ แล้วก็บวกกับ สามกำลังสองส่วน log สอง เอ เนี่ยเราก็บวกกันไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงตัวที่สิบใช่ไหมครับ ก็คือ สิบกำลังสองส่วนด้วย log สอง เอ ซึ่งมีค่าเท่ากับ เจ็ดสิบเจ็ด ตามที่โจทย์บอกมานะครับ เราก็ดึงหนึ่งส่วน สอง เอ เนี่ยไปไว้ด้านหน้านะครับ ก็จะกลายเป็น หนึ่งส่วน log สอง เอ แล้วก็หนึ่งบวกสองกำลังสองบวก สามกำลังสองบวกสี่กำลังสองบวกกันไปเรื่อย จนถึงสิบกำลังสองนะครับ ซึ่งมีค่าเท่ากับ เจ็ดสิบเจ็ด นั่นเอง สังเกตว่านี่ก็คืออะไร เป็นซิกมาของกำลังสองใช่ไหมครับ ถ้าเกิด ถ้าเกิดเรามาเรามาจะคิดตัวนี้เนี่ย เรามาลองดูตัวนี้กันก่อน นะ มีใครจำได้บ้างว่าการหาซิกมากำลังสองเนี่ยมีค่าเท่าไหร่ นะครับ ก็คือตัวนี้บวกกันตั้งแต่เลขหนึ่งถึงเลขสิบใช่ไหมครับ ของตัว i กำลังสองโอเคนะ ก็จะมีค่าเท่ากับอะไรเอ่ย ถ้าถ้าแทนถ้าแทนตัวนี้ได้ i นะครับ ตัว n นะ แทนตัวนี้ที่ n นะครับ ก็จะกลายเป็น n คูณกับ n บวกหนึ่งคูณกับ สอง เอ็น บวกหนึ่งแบบนี้ แล้วก็หารด้วยหกนะครับ เพราะฉะนั้นในข้อนี้เนี่ยก็คือ i เท่ากับหนึ่ง i เท่ากับสอง จนกระทั่งถึงถึงสิบถูกไหมครับ ก็คือบวกกับหนึ่งกำลังสอง สองกำลังสอง สามกำลังสองถึงสิบเนี่ย ก็จะมีค่าเท่ากับ สิบ สิบเอ็ด คูณกับยี่สิบเอ็ด แล้วก็หารด้วยหกนะครับเอาเราตัดสามก่อน ได้สอง ได้เจ็ดนะครับหนึ่งได้ห้าก็ ห้าคูณสิบเอ็ดคูณเจ็ดนะครับ เราค้างไว้อย่าเพิ่งไปคิดเลขนะเลขมันลำบากนะครับ ก็เราจะได้ตัวนี้เป็น ห้าคูณเจ็ดคูณสิบเอ็ดนะครับหนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนเอล็อกล็อก สอง เอ เนี่ยนะครับเราก็ย้ายข้างขึ้นไปก็กลายเป็นเจ็ดสิบเจ็ด นะครับล็อก สอง เอ เราก็จะเจ็ดมาหารครับนี้ก็จะตัดกันได้ก็จะได้ว่า ล็อก สอง เอ เท่ากับห้าฉะนั้น a ก็คือสองกำลังห้าซึ่งเท่ากับ สามสิบสองนั่นเองนะครับข้อนี้ก็ตอบสามสิบสองครับ